สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับพวกเราครับ
ครับ สวัสดีครับ
CNG TV ครับ
ผมแนะนำตัวก่อนนะครับ
วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft แบบเดิมนะครับ
แนะนำตัวก่อนนะครับผม ผมชื่อคอลีนครับ
ผมชื่อเกมครับสวัสดีครับ
ผมชื่อนัทครับผม
สวัสดีครับยู
สวัสดีครับ
เลิกกันต่อเลยนะครับ
วันนี้เราจะมาไปไปผจญภัยในนรกกันนะครับ
มา
คลิปที่แล้วเราบอกแล้วนะครับ
เอิมเดี๋ยวครับ บ้านเรายังไม่สร้างครับ สร้างบ้านก่อนนะครับ
เหมือนเดิมเลยนะครับบ้าน
ใช่แล้วครับ ผมลืมสร้างอีกแล้วครับ
สร้างบ้านเสร็จ สร้างบ้าน
สร้างบ้าน
ก่อนไปเราต้องรีบสร้างให้เสร็จนะครับ
ครับ
โดยการผู้เชี่ยวชาญ
ใครครับ
ผมเองครับ
คุณนัทครับ
นัททีวีครับถือยังไม่
คุณนัท
โอ้
ได้สร้างครับ
ผมสี่
โอ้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 ผมแหลกมากครับ
ผมสี่
CNG TV
ครับ
ชื่อย่อของพวกเรานะครับ
ชื่
สามคน
อย่อมาจากพลีนนัทเกมทีวีครับ ถือว่าเข้ากันเลยทีเดียวเชียวแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย
ไปจะเฮ้ยเฮ้ย
เออไม่ต้องสงสัยครับ อันนี้เหมือนใครครับ
แต่
อะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะครับของพี่เวฟเองนะครับ
โอ้
ได้กำลังใจมาจากพี่เวฟเองนะครับ
ครับ เดี๋ยวก่อนครับใครนะครับ
ถ้าไม่มีพี่เวฟเราก็สร้างเหมือนเดิม
ถ้ามีเสียง
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะครับ เพราะว่ามีคนมาบ้านครับผม
ครับ ครับ เราจะไปประตูกันนรกกันดีกว่าครับ
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยวครับ สร้างบ้าน
สร้างบ้าน
อ๋อ
ก่อนครับ
ยังไม่เสร็จเลยครับ
ผมลืมครับ
เอิมใครวางไม้ครับ ช่วยตัดหน่อยครับคุณพอลินครับ
เดี๋ยวครับ ตัดแม่งครับ ได้แล้วครับ แต่จากนั้นผมเอาไปใส่หีบครับ ผมไม่ชอบไม้ขาวครับ ให้คุณนัทครับ
ไม่ชอบขาวแล้วครับ
ครับ ผมชอบเหลืองครับ
<laughs>
เฉีย
เออคนข้างๆผมคงจะได้ยินว่าผมพูดว่าอะไรครับ ไม่ต้องพูดมากครับ
เงียบๆไว้นะครับ เอิมทองผมจะใส่ไว้ในหีบนะครับ
ผมรู้สึกว่า หญ้ามันสูงเกินไปตัดออกมั่งเลยครับ นะครับ โอ้ประตูนรกของพวกเรานะครับ
เอิมใครเอารองเท้ามาใส่ไว้ครับ
คงจะจำได้นะครับ
ผมเองครับ
คุณทำไมทำแบบนี้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวครับ ผมใส่หมดไหมครับ ใส่หมดครับ
ใส่ผิดครับ
ผมใส่ชุดเกราะหมดเลยนะครับ ผมจะไป
คุณโหดร้ายครับ
ผมจะไปไหนกันนะครับ ผมจะไปไหนครับ
พวกเราจะไปในนรกครับ
แต่ว่าต้อง
อย่างตามคลิปที่บอกไว้
สร้างบ้านให้เสร็จก่อนนะครับ โอ้เอาไปทุทุทุไก่ครับ โอ้ไม่เคยเห็นไก่ก็ว่ายนะครับ
สวัสดีครับไก่
ตัวไก่สวัสดีครับนี่สวัสดีแบบ
ชาว
ชาวล็อกมากๆเลยนะครับ
อินดี้
เอิมเราต้องวางประตูเปิดปิดเองด้วยนะครับ
สงสัยผมต้องคราฟมีดแล้วนะครับ ไม่คราฟมีดก็ไม่ได้แล้วนะครับ ตายอย่างเดียวนะครับ
ผมคราฟแล้วครับ
อืม
ผมเตรียมพร้อมแล้วนะครับ
อย่าสร้าง อย่าคราฟดาบเพชรนะครับ
ผมสร้างดาบหินนะครับ
พวกผมสร้างดาบเหล็กกันหมดนะครับ คุณคอลินทำไมสร้างดาบหินครับ
อ้าวแล้ว
คุณ
คุณไม่เอาเหล็กให้ผมเหรอครับ
ในกล่องก็มีครับ คุณ
โอ้
นี่
ทองก็มีครับ คุณขอเอาไม่ใช่ครับ
คุณ เดี๋ยวครับ ผมเอาเหล็กให้ครับ
ไหนครับ
นี่ครับ
สร้างเลยครับ สร้างเลยครับ สร้างเลยครับ
นี่ครับ สองอันครับ
อยู่ไหนครับ อยู่ในหีบไหนในหีบนี้
นี่ครับ
นี่แหละครับ โอ้ผมโง่หรือผมฉลาด นี่ครับ สองอัน ไม่รู้ว่าจะได้อะไร ผมจะมาทำกันไหน ผมจะเอาไม่ยังไงกันนะครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะครับ
โอ้ได้แล้วครับ โอ้
พวกเราอย่าลืมเอาค่ะ
เอิมเคยวางอะไรไว้บนนี้ครับ ในบ้านครับ
ผมไม่รู้นะครับขุดแม่งเลยครับ
ช่วยตีออกให้ผมหน่อยครับ
มาเลยครับ
ก่อนจะไปครับผมไปหาอาหารก่อนครับ
เดี๋ยวนะครับ วางผิดครับ
ผมไม่มีอาหารเลยครับ
เหลือครับ
เอิมผมก็ไม่มีครับ ช่วยหาให้ผมด้วยครับ
คุณหาเองครับ
โอ้โห
แล้วเราจะ
อุปกรณ์หายากครับผม
เราเสร็จบ้านกันยัง บ้านเสร็จกันยังครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วล่ะครับ
บ้านสวยๆ สไตล์ชาวอินดี้
ญี่ปุ่นครับ
อินดี้
อ้าว ขอโทษครับ
แล้วคุณอยู่ไหนกันหมดนะครับ
อยู่บนภูเขา
โอ้
พี่แยกมาทางบอดผมแยกมาทางอื่นครับ
ผมเห็นคนหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าใครครับ
ผมครับ เอิมคุณนัทครับ ไม่ใช่ผมครับ
ผมปีน <laughs> นักปีนเขาครับ
ไม่รู้ครับ
เขาไม่ใช่เรานะครับ
ผมจะปีนตามเข้าไปครับ
ยังจะเล่นอีก
เอิมสัตว์หายไปไหนหมดครับ
สัตว์อยู่ไหนครับ
รู้ว่าผมจะฆ่าหายหมดเลยนะครับ
หมุดครับไม่ใช่หมุด
เอาขอโทษครับ ผม
ผิดไปแล้วนะครับ
ยกโทษให้ข้าน้อยด้วย
ลูกอีสาน
โอ้กว่าจะขึ้นได้นะครับ
เอิม
ผมยังขึ้นไม่ได้เลยครับ หาทางขึ้น
part นี้อาจจะนานหน่อยนะครับ
บางทีอาจก็จะสั้นหน่อยครับ บางทีนะครับ
ผมขึ้นมาถึงแล้วนะครับ โอ้โอ้อีกยาวครับยังไม่ถึงครับ
เอิมเราหาของเผื่อกันด้วยนะครับ
ครับ
อย่าขี้ตะหนีนะครับ
คิตนีครับ ฟังเสียงเขาดูครับ คิตนีครับ
ขี้งกนะ
เจอผมเจอวัว
โอ้อะไรครับ
ของดีครับ
ช่วยฆ่าให้ผมหน่อยครับ
แล้วคุณเป็นไรครับ
หมีตัวเดียวคุณจะให้ผมฆ่าไปแบ่งคุณอีกเหรอ
โอ้
อ้าตกตายไหมโอ้โหเกือบตายนะครับเฉียดฉิวครับนาทีเสียงตายครับ
ผมมาอยู่ในนี้ครับแล้วคุณ
ถ้าไม่มีบุญ ก็รอด
แล้วใครนั่นล่ะครับ
ถ้ามีบุญก็รอด
แล้วคุณเกมเขาอยู่ไหนครับผมไม่น่าขึ้นมาแล้วครับ
ตกไปสีดำ โอ้โหเกือบตายครับผมเลือดเหลือ
สีดอง
นาทีนานาทีชีวิตนะครับ
ห้าหัวใจ นาทีระทึกครับ
เย็ด เย็ดแน่นอนร้านนี้เย็ดแน่
ถ้าเย็นแน่นอนคนนี้เย็นแน่นอน
เอิม สวัสดีครับคุณใครกำลังลงเขาครับ
ผมจะ ลงแบบ
คุณคอลินครับ
สุดยอดครับ
สวัสดีครับ คุณนัท
ไหนเขาอยู่ไหนครับ
จะกระโดดลงมา
กระโดดโอ้โหเจอไก่น้อยผู้
คุณครับ
กระโดดแบบสายหลอนนะครับ
ไก่ครับ ที่จริงมันเป็นกระต่ายน้อยผู้น่ารักครับ
โอ้โห
กลายเป็นไก่น้อยผู้น่ารักเพราะว่ามันมีให้เรากิน
เอิม วันนี้ เปิด
เราจะไปยังครับ
เปิดโหมดผีเลยครับ คุณคอลินครับ
ได้เลยครับ
เราพร้อมที่จะรับมือแล้ว
หนึ่งขีดแล้วครับหนึ่งขีด
เอิมใครมีเนื้อ
กี่ขีดครับ
เนื้อไก่มาใส่เลยนะครับ
เนื้อไก่ครับ
โอ้โห
เนื้อไก่
เนื้อไก่
ผมเจอหมูทั้งหมูทั้งไก่เลยนะครับ
เออ เดี๋ยวครับเอาคุณคอลินครับ
เดี๋ยวผมจะอ้าว
มีเนื้อ ไก
อื
ผมรู้สึก
่ไหมครับ
ม
ว่าผมจะหิวแล้วครับ
ไม่มีครับ แล้วครับ
นะครับผมมีเนื้อไก่เนื้อ
เขาวิ่งตามหมูไปแล้วครับโอ้โห
ผมมีเนื้อไก่เนื้อหมู
ว่าจะฆ่าได้ครับเขาวิ่งตามหมูไป
เนื้อวัวนะครับ
รออีกสักพักนะครับ ข้าวเรากำลังจะโต
โอ้โห
ข้าวเราโตยังครับ
อาหารส่งตรงถึงที่ครับ
ยังครับ
แล้วเราจะเอาข้าวไปทำอะไรดีครับ
เอาทำขนมปังไงล่ะครับ
เอา
คุณคอลิน
ทำกินครับอดอยากจะตายอยู่แล้วครับ
ยา
คุณพลิงครับรู้สึกว่าผมจะตาฝาดผมรีบกลับบ้านก่อน
เมล็ด
เดี๋ยว creeper เกิดนะครับ ผมจะซี
เออเรารีบมานอนก่อนนะครับ
เดี๋ยวผมจะซีดองก่อนจะไปถึงบ้านนะครับ
เราจองที่เก่าครับ
ที่เก่าเจ้าเดิมของผมนะครับ
ผมตรงกลางครับผมผมจำได้ครับ
ผมยืนรอแล้วนะครับ
ผมจะยืนรอ
เอ้ยช่วยผมด้วยผมวิ่งไม่ได้แล้ว
เขาเป็นไรล่ะครับโอ้
เดี๋ยวครับผมไปช่วยครับ
เขาเขาเขากำลังมาครับเขากำลังมาครับโอ้โหวิ่งมาแล้ว
ผมหิวอาหารมาก
เดี๋ยวผมเผาถ่านให้ครับ
ครับ วิ่งมาแล้วครับโอ้โหวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วโอ้โอ้โหมาแล้วครับ
เดี๋ยวครับนอนก่อนครับ ผมนอนแล้วนะครับ
นี่โอ้
เอิมช่วยเปิดประตูให้ผมที
อ่าครับ
ขอบครับ นอนแล้วครับ
ครับ เหลือผมคนเดียวครับนอนแล้วครับ
ให้ ให้แมว
ให้
ขอบครับ
แมว
ไม่เอาขอครับ
ขอบคุณที่ไม่เอา
เย่
เอิมเนื้อไก่ผมเสร็จเอาใครขโมย
อะไรล่ะครับโอ้โหผี ผีมาครับ
ขโมยเนื้อไก่ผมครับ
ให้ผมกินก่อนนะครับผมหิว
ผีมา
เออ
ผี
มาก
ผมก็หิวข้าวแล้วครับ
มาครับ โหผีมาครับ
ผมเดินไม่ได้เลยทีเดียว
เอิมเรารอให้หิวเยอะๆค่อยกินนะครับ
เรา
เอิมคุณนะครับ ทิ้ง ผมขอหน่อยครับ
ผมเห็นแมงมุมครับจะฆ่ามันดีกว่านะครับ
คุณนัทเอาไว้กับคุณเลยครับ
อ๋อ
นะครับ นี่ครับ ผมมีของมาให้ครับ
โหมันเดินหนีเลยนะครับ
เอาเนื้อเผาเลยนะครับ
มันหนีเลยนะครับ
เอาไปครับ
ผมไม่ต้องการครับเอา โอเคครับได้แล้วครับ คุณนัทครับ
ผีมาเพียบเลย
นัทครับคุณก่อนครับอันนี้ครับต้นไม้ครับ
โหผีเพียบเลยนะครับ
ไอ้อะไร
เดี๋ยวหัวบ้านครับ
ทุกว่าจะมีน้องมากวนครับ
เห็นคลิป
เขาไม่รู้ดอก